เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม ก็ขิมาตาม แนวทางลาวพัฒนา ของพ่อผู้ใหญ่บ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด ตรงกันเมื่อเดียวกันกับรัฐบาลไทยแต่คนละเวลานี่พี่น้องพี่น้อง รัฐบาลไทยก็สี่โมง ลาวพัฒนาก็สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง เบื้องลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออกพี่น้อง เลขบนออกเจ็ดสองเลขล่างออกสองแปด สองบนสองล่างนี่แหละพี่น้อง ที่นี่มาเบิ่งกัน มาเบิ่งมือวันจันทร์ อันนี้ของมือวันพุธที่พี่น้อง เบิ่งเทียบใส่กัน เบิ่งมือวันจันทร์ออกสองแปดบน มือวันพุธเมื่อคืนนี่ออก สองแปดล่าง วันจันทร์กับสองบนสองล่าง วันพุธกับสองบนสองล่างเลขจังไดมาเป็นจังสี่ ออกตัวเก่าตัวเดิม แปดสี่สองสองสี่เอารถเนาะพี่น้อง ของพ่อผู้ใหญ่เห็นบ่มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นติดงานเพิ่นบ่ว่าง พ่อผู้ใหญ่เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้อง งวดของเมื่อคืนนี่ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ เพิ่นติดงานติดธุระของเพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่ว่าขอโทษ เอฟ ซี นำแน่ บ่ได้ส่งให้ เอามาเบิ่งกัน ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่บ้าน เบิ่งบ่คัก ตัวน้อย สามเลขวิน เลขวิน สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง อันนี้เลขวินนะพี่น้องนะเลขวิน เลขวินของเพิ่นมีเจ็ดตัว บางงวดก็ได้ห้าโอ้บางงวดก็ได้หกตัวบางงวดก็เจ็ดตัว แปดตัวก็มี เลขวิ่งบ่มีตัวนี้ เลขวิ่งเพิ่นบ่จับตัวนี้ เพิ่นจับคู่ให้เลย สามเจ็ด สี่เก้า สามเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า มีตกกันอยู่ได้อพี่น้อง ส่วนตกกันอยู่ในชุดวินที่เก่าอยู่ในชุดวินน่ะ ถ้าเพิ่นจับให้เป็นตัวกัน อยู่ในชุดวินน่ะ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้านี่คือเป็นตัวกัน เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับขอย้ำ มาเบิ่งตัวเน้นมานี่ เลขหกคู่ร่วมกับตัวกันเป็นแปดคู่ เพิ่นเน้นให้ที่ สามเจ็ด สี่เก้า สามเก้า เจ็ดเก้าเพิ่นเน้นให้ เน้นสี่คู่แล้วพี่น้องเด้อ เน้นสี่คู่สี่หาง ไม่ชอบ จับเอง เป็นแค่แนวทาง งวดวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด ลาวพ่อผู้ใหญ่ เลขวิ่นบนล่างนะพี่น้องเอาบ่ได้เขียนบนล่างตัวนี้ ลืมเขียนบนล่างนะพี่น้องเนาะ บนล่างนะพี่น้องเด้อเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักพร้อม ส่วนเลขวิ่นนี่ก็คือสามสี่เจ็ดศูนย์เก้าแปดหนึ่ง จับคู่ สามเจ็ดสี่เก้าสามเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ตกกันหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ตัวเน้นที่สามเจ็ดสี่เก้า สามเก้าเจ็ดเก้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้ออย่าลืมบนล่างไปกลับ อืมตัวเน้นของเพิ่นคือขีดเส้นใต้ เพิ่นว่า ไม่ชอบจับเองบ่ชอบบ่มักเพิ่นจัดก็เฮาก็จับเองอยู่ได้นี่ เป็นแค่แนวทางเนาะแม่นความเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน อ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม